จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ก็คือว่ามีมีการโพสต์ทาง
ได้รับงาน
Facebook อะค่ะ คือทางโรงแรมประสานงานไปทาง Facebook แล้วก็โพสต์ทางเพจอะค่ะ มีแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาแนะนำมาด้วยอะค่ะ คือเมื่อวานคือเมื่อวานมามามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาดูฟุตบอลด้วยค่ะ แล้วก็เห็นสนามก็รู้สึกโอเคค่ะ มันมันเจ๋งอะค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปดูโรงแรมด้วยอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันมันรู้สึกมันแบบว่า <chuckles> เหมือนกับสร้างมาแบบว่าเออตอบรับโจทย์ตรงนี้เวลามีแบบว่ามีฟุตบอลหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอาจจะมีโอกาสขยายหรือเปล่าค่ะ
จบจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ก็ดูผ่านเว็บบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ แล้วก็มีอาจารย์ที่คณะแนะนำมาค่ะ รู้สึกดีมากค่ะ เพราะว่าหนูเรียนด้านการโรงแรมมา แล้วก็ไม่อยากจะไปทำงานไกลจากที่บ้าน แต่ที่นี่มีโรงแรมเปิดขึ้นก็รู้สึกว่าดี แล้วก็อยากทำงานที่นี่ค่ะ สมมติว่าได้ทำ ทำค่ะ ได้ทำก็จะทำแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ
ราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ อ๋อ ประกาศทางเว็บไซต์แล้วก็ป้ายข้างหน้าค่ะ รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว อยากจะทำงานมากด้วยค่ะ ก็พอดียังไม่ได้สมัครงานที่ไหนไว้เลยค่ะ ก็เลยจบมาได้ไม่นาน ก็เลยเห็นเปิดรับสมัครก็เลยมาสมัครค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ คนสมัครเยอะมาก
ทราบข่าวมาจากทางเน็ตค่ะ แล้วก็เพื่อนที่ทำงานแนะนำค่ะ ปกติทำงานที่ บี ซี ออฟฟิศบุรีรัมย์ค่ะ จบเอกภาษาอังกฤษค่ะ ก็คิดว่ามันสามารถ balance กันได้ในการทำงานประมาณเนี้ยค่ะจบจากมหาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ
ครับ ที่เรียน
ความรู้สึกก็คือว่าพอโรงแรมเปิดใช่ป่ะ แล้วทีนี้ก็มาสมัครว่าจะมาสมัครตำแหน่งพนักงานต้อนรับ
ครับ
เพราะว่าชอบที่แบบว่าจะทำงานเกี่ยวกับอ่า <laughs> ไม่อยากเป็นครูคือชอบทำงานสายออฟฟิศแล้วก็เป็นแบบว่าทำงานโรงแรมมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกิติศักดิ์กิจวราธรเป็นผู้จัดการโรงแรมอมารีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับวันนี้เป็นวันรับสมัครพนักงานวันแรกนะครับบรรยากาศก็คลึกครื้นนะมีผู้สมัครค่อนข้างเยอะนะครับแต่โอกาสยังมีอีกนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะครับถ้ามีเวลาเชิญเลยนะครับขอบคุณครับ
Never gonna stop. Push it to the limit, baby.